สำหรับวันนี้แลนนี่จะรีวิวรายการทัวร์ New Zealand เกาะใต้นะครับ พาทุกท่านไปที่ไครสต์เชิร์ชชมสวนโบตานิกการ์เด้นนะครับ ชมฟอกกาเซีย หรือว่าฮูคาเทล่า ไปชมทะเลสาบวานาก้าแถมทุกท่านยังได้เห็นเทือกเขาเมาท์คุกด้วยนะครับ ชิมผลไม้กันที่เมืองครอมเวลล์จะนำทุกท่านลงเรือ TSS เอิร์นสลอไปชมทะเลสาบวาคาทิปู พาทุกท่านไปที่ฟาร์มเลี้ยงแกะวอลเตอร์พิกฟาร์มไปชิมไวน์โลกใหม่กันที่กิฟสตันไวน์เนอรี่ครับ ขึ้นกระเช้าบ๊อบพีคไปจุดชมวิว ให้ทุกท่านได้เล่น luge ไปล่องเรือฟยอน milford sound ไปที่เมืองเตอาเนาไปชมหุบเหวแคชเชมแวะไปเที่ยวที่เมือง arrowtown เราจะไปที่เมือง tekapo ไปที่แทสแมนกาเซีย lake นำท่านลงเรือล่องชมธารน้ำแข็ง พาทุกท่านไปที่ทะเลสาบ tekapo ชมโบสถ์กู๊ดเชฟเฟิร์ดเราจะรวมทัวร์การไปชมปรากฏการณ์แสงใต้ไปชมทางช้างเผือกด้วย พาทุกท่านไปที่แอชเบอร์ตันหรือของที่ระลึกต่างๆ เป็นโปรแกรมทัวร์ New Zealand เกาะใต้ 10 วันแบบสบายๆ ไม่เร่งรีบนะฮะให้ทุกท่านได้ท่องเที่ยวธรรมชาติแบบจัดเต็มจริงๆนะครับและไปเที่ยวด้วยกันนะครับขอบคุณครับ